ตอนนี้เราก็อยู่กับห้องขนาด Type วัน Bedroom ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ห้องนี้เนี่ยจะตกแต่งในโทนสีขาวอบอุ่นนะครับสลับแซมด้วยสีทอง จะมีอะไรบ้างเนี่ยก็ตามมาเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพามาก็คือตรงนี้จะเป็นชุดเครื่องครัวที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวทีเดียวนะครับสำหรับห้อง Type วัน Bedroom นะครับ สามสิบห้า ตารางเมตร ก็มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเช่าเนี่ยเจ้าของก็จะให้หมดตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาถึงที่ห้อง living room นะครับก็จะมีตัวทีวีให้นะครับผม เป็นตัวเป็นโซฟาแล้วก็พวกโต๊ะกาแฟนะครับมีเก้าอี้ให้อีกหนึ่งตัวแล้วก็มีโคมไฟด้านนู้นและมีกระจกไว้ส่องก่อนออกจากห้องนะครับถัดกันมาที่ในห้องน้ำนะครับก็จะเหมือนกันอย่างนี้ทุกห้องเพราะว่าเป็นการขายแบบ fully fitted นะครับของยี่ห้อของทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ห้องน้ำเนี่ยขนาดจะกว้างกว่าของห้อง Studio นิดหน่อยนะครับผมตามขนาดของห้อง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยน่าจะชอบกันแน่นอนนะครับ walk in closet นะครับผมก็คือเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอกับตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้เลยนะครับผม ก็ให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็พอดีเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางโซนของห้องนอนนะครับที่มีการแบ่งห้องกั้นแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตเหมือนกันครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเตียงขนาด หก ฟุตเนี่ยอาจจะใหญ่แล้วก็กินพื้นที่ตรงที่ขอบตัวนี้มากเกินไปนะครับก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้เอาไว้วางของหรือว่าอาจจะวางเครื่องเครื่องแต่งหน้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของห้องนะครับผมว่าทุกอย่างแบ่งเป็นสัดส่วนลงตัวชัดเจนแล้วก็แต่งไม่มากไม่เยอะเกินไปนะครับผม
สำหรับห้อง One Bedroom สามสิบห้า ตารางเมตร จะอยู่ที่ สามหมื่น บาท ชั้น ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับใครที่สนใจ Rhythm Ekkamai ไม่ว่าจะเป็นเช่าหรือจะเป็นซื้อสามารถติดต่อเรา Shinyu Residence ได้เลยครับ